Amir, Muna, यार मोना मिल्सी अब अब Aku Aku

เราจะบอกนั่นนั่นเราไม่กินแล้วสามสิบแค่ตัวเรานั่นไม่มาสตัวไม่ฟานี่ตัวไม่ใครสักทางนี้จะใครมาอุ๊บบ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 บ